ครับ วันนี้ผมก็มีแบงค์อีกรุ่นหนึ่งมาให้ชมกันนะครับ เป็นแบงค์หกสิบบาทที่ระลึกนะครับ เนื่องในโอกาส จัดงานฉลองศิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีนะครับ เป็นแบงค์ที่ระลึกอีกรุ่นหนึ่งนะครับ นี่ เป็นแบงค์หกสิบบาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ เผื่อใครยังไม่เคยได้เห็นนะครับ ผมก็เลยเอามาให้ชมนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นด้านหลัง นี่ เป็นอีกหนึ่งรุ่น ที่ สวยงามเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ นี่ นี้ก็มีมาพร้อมปกเลยนะครับ ให้เก็บสะสมกัน พร้อมปกสวยงามนะครับ นี่ พร้อมปกกันเลย นี่ครับผม อ่า สำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อผมได้ทางช่องทางนี้เลยนะครับ ผมมีแบงค์ที่ระลึกก็มีหลายแบบหลายรุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยเอาลงมาให้ชมกัน วันนี้ก็เอามาให้ชม เท่านี้ก่อนนะครับ อ่า มานี้ มาชมกันอีกทีครับ แบงค์นี้ไม่มี เอาออกมาใช้หมุนเวียนนะครับ เอาไว้เป็นที่ระลึกเก็บสะสมอย่างเดียวนะครับ นี่ มานี้ครับ นี่ครับ อ่า ส่วนแบงค์ที่ระลึกผมก็มีหลายแบบหลายรุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยลง มาให้ชมกันนะครับ ไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยลงให้ชมเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็เอา หกสิบบาท แบงค์หกสิบบาทมาให้ชมกันก่อนนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ ยังไงก็ฝากติดตาม ผมไว้ด้วยนะครับ ผมจะทยอยลงให้ชมเรื่อยๆครับ มีหลายแบบครับ อ่า สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ